สวัสดีครับจ๊ะเอ๋วันนี้มิสเตอร์ไฟเบอร์ทีมจะพามาชมงานเคลือบรางน้ำรั่วในนิคมอมตะซิตี้ ไปดูกันเลย วันนี้เราบุกในนิคมอมตะซิตี้นะครับรางน้ำเป็นรางน้ำกัลวาไนซ์แดงแล้วที่พื้นรางอย่างรูปที่เห็นเลย ก็อีกนิดเดียวก็จะเป็นรูผุทะลุลงไปด้านล่างแล้ว เราขึ้นมาสำรวจหน้างานให้ลูกค้ากันก่อน หลังจากนั้นเราจึงเจอจุด เราจึงแจ้งลูกค้าไป จึงทำการวางแผนที่จะมาเคลือบ รางน้ำริมอาคาร เพื่อความปลอดภัยเราจึงใช้ lifeline ด้วย ก็คือเชือกกันตกนะครับ แต่รางนี้ค่อนข้างแคบ เราจึงต้องตัดชายเมทัลชีตก่อน แล้วค่อยลงไปเคลือบภายในรางน้ำได้สะดวก เพราะว่ามือมันลงไม่ถึงอย่างภาพที่เห็นเนี่ยทำงานสะดวกมากๆเลย ตอนนี้หลังบิ้วแล้วเหมือนใหม่ใช้งานได้อีกยาวนานเลยทีเดียวปรบมือปุ๊บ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 นี่ครับ แล้วก็ด้านมุมรางท้ายรางเราก็จะเก็บให้ลูกค้าด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ ลูกค้าพึงพอใจมากๆเลยครับ สวยงามใช้งานได้จริง ๆ นะครับ งานเคลือบรางน้ำด้วยไฟเบอร์กลาสเสร็จแล้วก็เก็บของนะครับ เตรียมกลับไซต์มาดูงานเคลือบรางที่โรงเหล็กกัน เป็นอาคารที่ต่อชนกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ชายหลังคาก็ค่อนข้างชนกันเหมือนกัน แล้วก็ผุมีเศษสนิม มี ตะกอนของขี้นก แล้วก็มีน้ำขัง นี่ครับวัสดุที่เราจะใช้ทำการเคลือบ หลังจากนั้นเราจึงมาปาดน้ำออกจากรางด้วย จึงเห็นเป็นพื้นรางแห้งๆ แล้วค่อยจะตัดชายเมทัลชีตออก จึงได้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วเราค่อยๆเก็บ สิ่งที่เราตัดออกนะครับ ในรางทำให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นเราจึงทำการรองพื้นแล้วก็เริ่มทำการเคลือบได้เลย แต่ในระหว่างการทำงานมีฝนตกจึงต้องปาดน้ำออก หลังจากนั้นเรารีบลงน้ำยากันเลยทีเดียวเชียวรอฝนไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้อันตรายมาก พอเซ็ตตัวให้แห้งเราลงอีกชั้นแล้วก็ลงสี top coat เลย พอเสร็จจะสวยงามผิวมันวาวอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็มาเก็บงานท้ายรางด้วย สุดท้าย ท้ายสุดยังไม่ท้ายสุดนะครับ งานเคลือบรางทรงปอปลาเราวัดระยะตัดแผ่นก่อนนะครับ ตัดชายเมทัลชีตด้านล่างก่อน เพราะว่ามันทำให้เราทำงานลำบาก แคบด้วยนะครับที่นี่ ห้าสิบ เซนเองความกว้าง หลังจากนั้นไปกันเลย ตัดแผ่นเมทัลชีตเสร็จแล้ว เราจึงทำการเห็นแผลที่รั่ว แล้วทำการกวาดน้ำในรางน้ำ พอพื้นแห้งอย่างที่เห็น เราทำการรองพื้นแล้วก็เคลือบกันเลย ไปดูกัน นี่ครับ แคบอย่างที่เห็นลงได้คนเดียว แต่ทีมงานเราทำได้ไฟเบอร์ทีมเอนจิเนียริ่งปรบมือ นี่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นตามคลิปเป็นการถอยหลังทำงาน แล้วรอบเดียวเอาให้เบ็ดเสร็จนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ดูหน้างาน เราจึงแจ้งแจ้งช่างไปแล้ว ว่าทำอย่างไรเคลือบมาสูงเท่าไหร่ ถ้าท่านมีปัญหาแบบนี้ติดต่อเราได้นะครับ Fiber Team Engineering ศูนย์ หก สอง เก้า สาม ห้า สอง สี่ ห้า สี่ นี่ครับ เราทำงานถอยหลังไปพอครบ ภายในรางทั้งหมดจึงสวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ลูกค้าจึงพึงพอใจมากนะครับ จึงกระเถิบให้ไปทำงานเคลือบรางน้ำสแตนเลสด้านบนอีกหนึ่งราง รางนี้ความสำคัญนะครับ ต้องอยู่ที่ทำความสะอาดผิวนะครับ ถ้าทำไม่ดีไม่ติดแน่ๆเลยนะครับ ในการเคลือบ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวแล้ว เราจึงเริ่มทำการ coating ภายในรางน้ำอย่างที่ท่านเห็นนะครับ โทนสีน้ำเงิน สีน้ำทะเล สวยเงางามมากทีเดียว ให้ดูจากต้นราง มากลางราง แล้วก็ระยะระหว่างทางของราง แล้วถึงปลายราง เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ สวยงามอย่างที่เห็นใช้งานได้อีกยาวนาน โอเคชิคแลตนี่ครับผมผิวรางน้ำหลังเคลือบ จะสวยงามผิวรื่นมันวาวนะครับ แล้วเป็นทำให้น้ำไหลได้อย่างดีทีเดียวเชียว ถ้าท่านมีปัญหาเรานี้ปรึกษาเราได้ Fiber Team Engineering ศูนย์ หก สอง เก้า สาม ห้า สอง สี่ ห้า สี่ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย